ในระหว่างอันนี้จะทำแผ่นปิด ปิดด้านหน้า
ครับปิดหน้าปิดหลัง
ปิดหน้าปิดหลังอ๋อเมื่อกี้ได้แค่แบบ
ได้แกนอยู่เลย
ได้แกน อันนี้ใช้อะคริลิกกี่มิล
หนึ่งมิลครับ
อันนี้ใช้อะคริลิกเล็กนะคะหนึ่งมิล
นี่ไม่แบบบางก่อน
อันนี้ก็ ไฟลนเหมือนกัน ให้มันอ่อน อันนี้อ่อนเร็วมากเลย อันนี้ อันนี้ใช้ตัวดันลมด้วย มีเครื่องอยู่ด้านข้างลมนะคะตัวดันลมเพื่อให้ไล่ฟองอากาศ อ่าเขาเขาเจาะกระจกอยู่ด้านล่าง
ตัวปิด ใช่ไปปิดหน้าหลัง
กดลงไปแล้วดันลมเปิดสวิตช์ดันลม
ก็จะนูนขึ้น
เพื่อให้มันนูนขึ้นให้มันโป่งขึ้น
ดูเป็นมิติ
เป็นรูปนี้เลยนะคะ ร้อนไหม
ไม่ร้อน
อ๋อมันแห้งเร็ว
แล้วก็จับมุมออก ตัดขอบเพื่อน้ำยาง่าย เวลาหนีบมันจะไม่ไปเกะกะเวลาหนีบ หลายครั้ง
เดี๋ยวเรามาดูนะคะอันนี้ก็แน่นมากเลย อ่าแน่น อันนี้คือตัวปิด ตัวปิดบนปิดล่าง นะคะอันนี้ทำให้มัน โป่งพองนิดนึง
พอเตรียมคลิปครับทีนี้
อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะถึงเวลาอัดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เตรียมคลิปนี้ไปครับ ที่นี่
ใช้คลิปหนีบ หลายตัว ดูดลมออกทำความสะอาดออกนิดนึง อืม
เล็งให้ตรงๆครับ ต้องเล็งดีครับไม่งั้นจะเบี้ยว แล้วก็หนีบข้างหน้าไปก่อนครับ อันนี้ก็จะมีใบเลื่อย
เพื่อขั้นไว้ครับว่าเวลาแย่เข็มน้ำยา
ซื้อกาวมาเททิ้งครับ <laughs> ซื้อกาวเรามาเททิ้งครับแล้วก็ขวดมันครับ ต้องใช้เข็ม
อ๋อ นี่คือปิด
เราก็บีบมันค่อยๆบีบน้ำยากันไปครับ เอียงช่วยนิดหน่อย
แล้วน้ำยานี่เพื่ออะไร
เป็นน้ำยาประสานอะคริลิกครับ อะคริลิก
อ๋อ ให้อะคริลิกมันติดกัน
ใช่ครับ
แล้วข้างหลังยังไม่ได้ใส่เลย
ยังครับใส่ทีละข้างครับ
อ๋อใส่
มีหวางมีหวางจักวันเลยช่วงนี้แหละไปไหนไป ไม่นานครับไม่ถึงประมาณสองนาที
ประมาณสองนาที นี่ปิดหลังนะคะ เมื่อกี้เราปิดหน้าไปแล้ว
โอ้ยนี่ก็บีบเหมือนเดิมครับ
นี่เหมือนเดิม
แต่ปิดหลังจะยากกว่าปิดหน้านะครับ
ทำไมล่ะ
อากาศข้างในมันไม่มีนะครับทีนี้
อ๋อ
ตอนเดินตอนเดินน้ำยาจะเดินยากนะ
ทำหมูก่อน ทำตามความตั้งใจ ว่างไม่ได้ทำ ต้องการเจียขอบแบบแค่ ช่างทั่วไปใช้เลื่อย
ทั่วไปใช้เลื่อย เราจะใช้เครื่องเจียร์ก็ได้ใช้เลื่อยก็ได้
ใช่ครับ แต่ถ้าเครื่องเจียร์ถ้ามันเสียแล้วมันเสียเลยครับ
อืม แล้วก็มาตะแบะมาก็มาใช้ตะไบแต่งต่อ
ครับ ใช่ครับ
ไม้พันสองเงินน้ำยิงงู เขาจะเขาจะเอาแต่ห่วงอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
กระดาษทราย
อ๋อฟองน้ำที่มีกระดาษทรายในตัว
เก็บรอย ขีด
วันหนึ่งเราทำได้ประมาณกี่อันนะคะ
วันหนึ่งสุดๆเลยครับประมาณสิบองค์ได้ครับ
องค์ละเท่าไหร่
องค์ละร้อยครับ
องค์ละร้อยวันหนึ่งก็ วันหนึ่งก็วันวันละพันเลยเนี่ย
ถ้ามันได้สิบองค์ครับแต่มันก็ไม่ขาดห้าองค์นะครับ
อ๋อพัน
มันก็แล้วแต่ขนาดว่าด้วยบางองค์ก็ไม่ใช่ร้อยบางองค์ก็ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบแล้วแต่ครับ
อืมแล้วแต่ไซส์ของพระ
ใช่ครับ
อ่าได้ได้มากกว่าเงินเดือนอีกใช่ไหมเนี่ย
ก็มากกว่าครับ
อ่าต้องบอกว่าต้องบอกว่าอาจารย์หน่องนะคะทำงานประจำด้วยนะคะแล้วก็มารับ
ถ้าได้
ทำในช่วงเวลาว่างนะคะมาทำอัดกรอบพระเนี่ยถือว่ารายได้ดีพอสมควรเนาะอ่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเฉลี่ยห้าองค์เนี่ยวันละห้าร้อย ทำทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันครับเวลาว่างครับทุกวัน
อ่าห้าสามสิบห้าก็เท่าไหร่อ่ะ ได้เยอะ หมื่นห้า อืมบวกเงินเดือนอีกอ่า อะไรนะ
ปัดเงาครับ
อ่ะขั้นตอนสุดท้ายคือตัดเงา
ปัดปัดปัดเงา
ปัดเงา
ล้างคราบน้ำยาขัดออกครับ นี่ครับความฝันครับ
หืม
<laughs> ความฝันครับไปเมื่อกี้นะครับ
นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืมแน่นมากเลย สวยด้วย เนียนกิ๊ก น้ำเข้าได้ไหม
ไม่ได้ครับใส่อาบน้ำสบายเลยครับ
ไม่ได้ โอ้โหใส่อาบน้ำได้เลยนะคะ อันนี้คือผลงานหนึ่งชิ้น ใช้เวลาประมาณเฉลี่ยประมาณสามสิบนาทีต่อชิ้น อ่า วันหนึ่งถ้ามีเวลาเยอะ ก็ได้เยอะ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ อาจารย์หน่องของเรา ต้องขอบคุณมากนะคะ อาจารย์หน่องนะคะขอบคุณมาก
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับก็ใส่ห่วงใช่ไหมครับ คนขาไม่ดีเมื่อกี้ก็ไม่ยอมบอก อย่าไปไปรถไปเลยไปไปเลย เอาไหม
เรียบร้อย
เอาวันนี้ครับ
ไหนวิบวับวิบวับสวยด้วย